วันนี้ก็จะมาทำสลัดแซลมอนนะครับผม ด้วยวัตถุดิบที่เราหาได้ ทั่วไป เริ่มจากการใส่ มายองเนสก่อนเลยนะครับ พอดี หาตัวที่เป็น ที่มันผสมมากับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ซอสศรีราชาเลยไม่ได้เนาะ แหม ครับ <laughs> เกือบลืม ใส่ลงไป เราใส่มากใส่น้อยเนาะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อืม ประมาณนี้ เฮ้ยหอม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 ใส่อีกนิดนึง แล้วก็ตามด้วย ซอสศรีราชานะครับ ที่จริงมันจะมี คิว พี แบบที่มันผสมมาเลย แต่แถวบ้านไม่มี นี่ โอ้ยศรีราชาหอม หอมพริก มันก็จะตามด้วย นี่ แมงกะพรุนน้ำมันงา เพราะว่า ไข่กุ้งไม่มี <laughs> ใส่แมงกะพรุนแทน อ้าว แกะยากอีก
A few moments later.
แกะยาก เจาะทะลุแม่ง นี่ ไม่พอ นี่ด้วย ยำสลายด้วย ไข่กุ้งไม่มีไง
Two thousand years later.
แต่ละอย่าง แกะยากชิบหาย แฮกข้อมูลแม่งเลย นี่ จากนั้นเราก็ทำการคลุกครับ คลุก คลุกให้มันเข้าเข้าเข้ากัน กับเนื้อแซลมอนของเรา อืม ว้า น้อยไป น้อยไป ใส่ลงไปอีก เกือบหมด คน อืม คนไปคนมาโตสุดเล็กน้อย อืม คนให้ดูเลย จะจะ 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 แล้วเขาบอกให้กินกับสาหร่าย ใช่ สาหร่ายมาละ สอง แผ่นหนึ่งมันจะบางไปนะ ใส่ซองเลย อืม อืม อย่างงี้ อืม อืม อร่อย แซลมอน อืม ดู เต็มเต็มคำ อืม อืม เฮ้ย มันเข้ากันได้ดีกว่าที่คิด เยอะเลย อะไรวะ อะไรเนี่ย อืม แซลมอนนุ่ม เฮ้ย มายองเนสศรีราชา จริง เข้ากับแซลมอนเฉย อืม ได้ความหอมจากน้ำมันงา จากยำสาหร่ายแล้วก็ แมงกะพรุน อร่อยเฉยอ่ะ อืม ทีแรกคือไม่ได้คาดหวัง <laughs> ว่ามันจะอร่อย ขนาดนี้ คือมันเข้ากัน ฝุดๆ อืม อร่อยเกิน อย่างวะ ต้องให้รางวัลโนเบลคนที่สุดแล้วเนี่ย ใครเป็นคนทำคนแรก นี่ ต้องเพิ่มสาหร่ายแล้วไปหาสาหร่ายมาเพิ่ม <laughs> อร่อยเกิน อร่อยเกิน วัตถุดิบก็หาง่ายๆนะครับ ปลาแซลมอนซื้อจาก แมคโคร อืม สำหรับเครื่องปรุง ต่างๆซื้อจาก เซเว่น <laughs> ที่จริงมายองเนสมันจะมีแบบ ที่มันผสมเอ่อ ผสมน้ำผสมนี่มาแล้ว ในแมคโครอ่ะ แต่มันห่อใหญ่ไป อืม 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 ทุกคนก็ไปลองทำกันดูนะครับผม ง่ายๆ แต่ว่า อร่อยมาก อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ติชมกันได้นะครับ แล้วก็ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บาย อืม